สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมารีวิวเหรียญเรือหงส์ พระที่นั่งเรือหงส์ 5 บาทเด้อพี่น้อง 5 บาท อันนี้เหรียญ 5 บาท นี่ป้าเดือนก็มีหลายเหรียญอยู่ แต่ว่าป้าเดือนแพ็คใส่อันนี้ไว้เนาะค่ะเนาะ แพ็คใส่ถุงพลาสติกไว้ เหรียญ 5 บาท คันผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง เก็บไว้เหรียญ 5 บาท อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นผลิตหลายปานใดเนาะ เอาไว้ให้ป้าเดือนได้มีโอกาสไปซื้อหนังสือ ป้าเดือนสิมาอ่านให้ฟังดอกพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนก็เคยเสิร์ชเบิ่งเน็ตอยู่ แต่ว่าลืมคือว่าน่ะพี่น้อง ว่าสิหาสมุดมาจดไว้ก็ลืมอีก จักสมุดจดไว้ไปหม่องใดแหน่บุ ลืมขี้หลงขี้ลืม ยามรีวิวแท้ๆก็บ่ได้ค้นหาดอก ก็มาเว้าตามกะยอมจั่งซี้ล่ะ ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เหรียญราคาแพงๆ เพิ่นก็หายากเนาะพี่น้อง เหรียญราคาแพงๆ อันที่เพิ่นว่าเท่าใดล่ะ พ.ศ. 2529 ติ อันนี้ พ.ศ. 2530 เด้อพี่น้อง 30 อันนี้เป็นเหรียญ 5 อันนี้เป็นเหรียญ 5 เนาะค่ะเนาะ เหรียญ 5 บาท เรือหงส์ ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาผลิตหลายปานใด ป้าเดือนก็บ่ฮู้คือกัน ได้แต่มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งล่ะ ปี พ.ศ. 2530 ก่อนสิมาใช้เป็นเหลี่ยมๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้ก็มีเหลี่ยมๆ มีเหรียญบาทเก้าเหลี่ยม เหรียญ 5 บาทเก้าเหลี่ยมติ ก็สิมีเหรียญ 5 บาทอันหนึ่ง ซุมน้อยกว่านี้เนาะ ป้าเดือนเคยรีวิวให้เทื่อหนึ่งเบิ่งแล้วล่ะ ของป้าเดือนมีอยู่เหรียญ 5 บาทน้อยๆ น่ะ พ.ศ. เท่าใดเนาะ ป้าเดือนก็ลืม เดี๋ยวค้นพ้ออีกก่อน เคยเอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ เหรียญ 5 บาท อันนี้เป็น 5 บาทเรือหงส์เด้อพี่น้อง 5 บาทนั่นป้าเดือนก็เคยมารีวิวเทื่อหนึ่งแล้ว แต่ว่าเหรียญก็บ่ใหญ่ปานใดดอก เหรียญน้อยๆ หนาๆ เหรียญน้อยๆ หนาๆ เนาะพี่น้อง ป้าเดือนเคยมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ อันนี้ก็เอามารีวิวอีก รีวิวให้พี่น้องเฮาไปเห็นนำ นี่ของป้าเดือนก็มีหลายเหรียญอยู่พี่น้อง แต่มารีวิวเหรียญเดียว ป้าเดือนเก็บไว้หลายเหรียญอยู่อันนี้ ถ้าได้แต่ พ.ศ. 30 พ.ศ. อื่นป้าเดือนบ่มีดอก มีแต่ พ.ศ. 30 นี่ ป้าเดือนก็บ่ฮู้ว่ามีจัก พ.ศ. คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญจั่งซี้ล่ะ หนาๆ นี่ พระพักตร์ อันเหรียญซุมหนึ่งก็พระพักตร์ปิ้นมาทางพี้ เหรียญซุมหนึ่งก็พระพักตร์ปิ้นไปทางพี้ล่ะ ปิ้นคนละทางพี่น้อง ป้าเดือนก็มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง เพราะเดี๋ยวนี้หายากแล้วพี่น้อง หายากแล้ว เพราะว่าเขาเก็บเข้าคลังเบิดแล้ว นอกจากมีอยู่นำผู้ใดเขาเจ้าเก็บสะสมไว้ ผู้ลางคนก็มีหลายเหรียญ ผู้ลางคนก็บ่มีเลยก็มี จั่งของป้าเดือนก็ อันจั่งซี้ก็มีอยู่บ่จักกี่เหรียญดอกพี่น้อง พอได้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งอยู่ เพราะว่าป้าเดือนเก็บไว้แต่โดนๆ พ.ศ. 2530 สมัยแต่กี้เนาะ เฮาได้ยังได้ใช้อยู่ รุ่นป้าเดือนเกิดก็ได้ใช้แบงก์บาทอยู่พี่น้อง เก็บไว้ เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ต่อไปภายภาคหน้าก็หาบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หายากแล้ว คุมื้อนี้ก็พอหาได้อยู่ ไปซื้อนำเน็ตพี่น้อง พอหาได้อยู่ไปซื้อนำเน็ต คันซื้อหมุนเวียนคือสิบ่มีดอก คันไปซื้อนำเน็ตซุมเขาเจ้าเก็บไว้ถ้าขาย มีอยู่ คันผู้ใดอยากเก็บไว้ถ้าเบิ่ง หรือว่าอยากสะสมไว้เบิ่งทางด้านจิตใจ เบิ่งซื่อๆ ก็สั่งซื้อเอาโลด บ่ฮู้จักราคาเท่าใดก็ไปตามซื้อเอาเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดอยากเก็บเด้อ ในเน็ตเพิ่นก็มีขายอยู่พี่น้อง ว่าเพิ่นขายราคาเท่าใด ก็ลองไปหาซื้อเบิ่ง คันผู้ใดอยากได้มาเก็บสะสมไว้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย กราบงามๆ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมใจน้อง ขอบคุณหลายๆ มากดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณหลายๆ ให้มีแต่ความสุขความเจริญย่อๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปข้างหน้าเด้อพี่น้อง Thank you so much for watching. ขออนุญาตปิดคลิปเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาอิหยังมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีก ติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ กราบงามๆ อันใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กราบงามๆ ในใจ กลางอกกลางใจพี่ใจน้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณหลายๆ หวัดดีค่ะ